สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาแห่งความสุขมาถึงแล้ว กับเทศกาลคริสต์มาส จะโพสต์อะไรดี คู่กับรูปถ่ายเก๋ๆ เรารวมมาให้แล้วฮาๆขำๆกับคริสต์มาส เรามารับฟังกันเลยค่ะ แคปชั่นคำคมคริสต์มาสกวนๆฮาๆ เอาถุงเท้าแขวนหน้าบ้าน รอซานต้าเอาของขวัญมาใส่ พอตื่นเช้ามาเสียใจ ถุงเท้าหายไปของขวัญก็ไม่มี เอาถุงเท้าไปห้อยต้นไม้ อธิษฐานในใจ อยากได้ถุงมือ ขอหยุดนักขัตฤกษ์ได้ไหม จะไปสักการะซานตาคลอส ถ้าซานต้ามีจริง ขอถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ คืนนี้ระวังซานต้าจะพาของขวัญอย่างเรามาคอยแก้เหงาให้เธอ คืนนี้จะเป็นซานต้าไปมอบความสุขให้เธอเองนะ ซานต้าหรือหัวขโมยมาปีนขึ้นบ้าน เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับนะ ไม่มีขนมให้เหมือนซานตาคลอส แต่มีอ้อมกอดอะ เอาไหม เอาไหม ลุงซานต้าบอกกินเด็กแล้วเป็นอมตะ กินคนแก่บ้างไหมล่ะ หนุบหนับหนุบหนับ ซานต้าพุงพุ้ยมีเขาหลบไป อยากได้ซิกแพคกล้ามใหญ่ มีไหม มีไหม คริสต์มาสเขาไม่ได้ละเลย แต่เขาไม่ได้รักเลยตาหาก คริสต์มาสได้ของขวัญ คิดถึงกันได้แค่พี่น้อง อยากน่ารักให้แต่งเป็นซันตี้ อยากมีแฟนดีดีต้องแต่งเป็นอะไร หน้าออกหมวยหมวยใส่ชุดซันตี้สวยๆ จะได้รวยๆกับเขาบ้าง ไม่ใช่ซันตี้ แต่คริสต์มาสนี้มาเอาหมีได้นะ อยากแต่งตัวซันตี้ แต่กลัวแฟนที่บ้านจะยี้ว่าหุ่นหมีออกลูก อยากเป็นกวางเรนเดียร์จะได้คอเคลียร์กับซันต้า ยี่สิบห้า ธันวาวันคริสต์มาส ขอแค่เธอ Kiss with me สักยี่สิบห้าทีได้ไหม รอยยิ้มหวานๆแบบนี้ ซานต้าก็ไม่มีให้นะคะ จะคริสต์มาสแล้ว อย่าลืมคิดถึงเรามากๆนะ หวังว่าจะมีคำคมไหนที่ถูกใจทุกๆคนกันบ้าง ด้วยรักและห่วงใย มีความสุขกันมากๆนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ